สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ หลังจากตั้งตารอกันมานานเสียเหลือเกินนะครับ ล่าสุดนะครับคอรมออนุมัติเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่มีบัตรคนจนนะครับ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถือบัตรนี้อยู่นะครับ เตรียมรับเงินช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทนะครับ ได้เลยนะครับ รายละเอียดก็มีดังต่อไปนี้นะครับผมคอรมอนะครับ อนุมัติเคาะแล้วช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ บัตรสีฟ้าๆเนี่ยครับ ถ้าใครมีบัตรคนจนนะครับ สามารถรับเงินเยียวยา สามพัน บาท แต่ฟังดีๆนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่เคยได้รับเงินจากโครงการเยียวยาอื่น สมมุติว่าท่านได้รับเงินเยียวยาจากเราไม่ทิ้งกัน ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เงินเยียวยาตัวนี้ สามพัน บาทตัวนี้นะครับ แต่ท่านได้ รับเงินเยียวยาเกษตรกร ท่านก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทในโครงการนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่เคยได้เลย ไม่ว่าจะโครงการไหน ไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกร ท่านไม่เคยได้เลย นี่แหละครับ ท่านจะได้เงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับ แต่พูดถึงแล้วนะครับ เงินเยียวยา สามพัน บาท โครงการนี้ ยังน้อยไปกับโครงการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันกับเกษตรนะครับ เพราะว่าอันนู้นอ่ะจะได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนอันเนี้ยจะได้แค่ สามพัน บาทเองนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าได้นะครับผม คอรมอก็อนุมัติให้แล้วสำหรับคนที่ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ที่ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาใดๆจากมาตรการของรัฐนะครับ ก็ได้รับเงินเยียวยาไป สามพัน บาท สาม เดือนนะครับ โอนให้เดือนละ หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่เดือนพฤษภากรกฎา นะครับ รวมทั้งหมดเป็น สามพัน บาท โดยจะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงินทั้งสิ้น สามพัน บาทตลอด สาม เดือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ